สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
ครับ วันนี้ผมพงษ์พสุอุณาพรหมนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งเข้าสู่เทปพิเศษ ซึ่งผมอยู่กับพันตำรวจโทนายแพทย์มั่นอุดมพานิชนะครับ และผมอยู่กับคุณหมอทีไรเนี่ย ผมต้องมีเรื่องมากวนใจคุณหมอเรื่อยเลยนะจริงๆไอ้เรื่องที่ผมจะมากวนใจคุณหมอ
ใช่ดีครับ
เพราะว่าผมเองเนี่ยมีคำถามอยู่เยอะแยะเลยคุณหมอ
ครับ
โลกวันนี้เนี่ยเป็นโลกของการดูแลตัวเอง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยคนทุกวันนี้เนี่ยเขารู้เรื่องสารอาหารเนี่ยเยอะมากเลยนะครับคุณหมอ
ใช่ครับ
แต่สารอาหารหนึ่งที่ผมได้ยินมาตั้งแต่เด็กเลยเนี่ยคือเรื่องของแคลเซียมแล้วก็แร่ธาตุทีนี้ผมก็อยากรู้เพราะว่าเรื่องของแคลเซียมแล้วก็แร่ธาตุเนี่ยแลดูว่าจะอยู่กับทุกวัยเลยที่เติบโตขึ้นมา
ครับ
เพราะว่ากลายเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาการของร่างกาย เด็กก็ต้องการแคลเซียม พอเติบโตมาก็ต้องการแคลเซียม และพอสูงอายุก็ยังคงต้องการแคลเซียมอยู่ ผมก็เลยอยากจะให้คุณหมอช่วยอธิบายแบบง่ายๆอีกครั้งหนึ่งว่าจริงๆแล้วคำว่าแคลเซียมเนี่ยมันมีความสำคัญอย่างไรต่อร่างกายบ้างครับคุณหมอ
ครับแคลเซียมเป็นธาตุที่มีปริมาณมากที่สุดในร่างกายเรานะครับเป็นส่วนประกอบหลักของกระดูกและฟันทำให้โครงสร้างเรานี่มีความแข็งแรง
ครับ ครับ
นะฮะแล้วยังมีหน้าที่อื่นๆอีกในเรื่องของการบีบตัว ของกล้ามเนื้อหัวใจกล้ามเนื้อร่างกายทั่วไป
ครับ ครับ
ครับ แล้วก็รวมทั้งการ ควบคุมการแข็งตัวของเลือดแต่ตัวหลักๆเลยเนี่ยก็คือการสร้างความแข็งแรงของกระดูกและฟันถ้าเกิดว่ามีแคลเซียมน้อยก็จะตามมาด้วยเรื่องของกระดูกพรุน
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็กระดูกหักอะไรประมาณนี้นะครับ
ครับ เพราะฉะนั้นในแง่ของพัฒนาการเนี่ยเหมือนอวัยวะในร่างกายเนี่ยหลายชิ้นส่วนใช้แคลเซียมเป็นตัวสร้างขึ้น
ครับ
แต่ทีนี้พออายุมากขึ้นนะครับคุณหมอแคลเซียมเนี่ยเราเองยังคงต้องการเท่าเดิมไหมครับหรือคิดว่าพออายุพอฟันสมบูรณ์แล้วกระดูกมันแข็งแรงแล้ว
ครับ
งั้นทีนี้พอละแคลเซียมไม่ต้องสนใจมากก็ได้
ครับ ไม่เลยครับเพราะว่ามันจะมีการสลายแคลเซียมออกจากกระดูกทุกวัน
ครับ
ดังนั้นเราถึงต้องมีการเติมแคลเซียมทุกวัน
ครับ
ฉะนั้นในเด็กเองเนี่ยมีกระบวนการการเติมแคลเซียมมากกว่าการสลาย
ครับ
ดังนั้นเด็กต้องการเยอะขึ้นนะครับเพื่อจะให้เด็กเติบโตแข็งแรงสูงใหญ่ขึ้นใช่ไหมครับ
อืม ครับ ครับ
ตั้งเด็กเด็กตั้งแต่อายุประมาณสัก 3-4 ขวบเนี่ยก็ต้องการแคลเซียม 800 มิลลิกรัมต่อวันเท่ากับผู้ใหญ่แหละครับ
ครับ
นะฮะแต่ว่าพอเราเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวเนี่ย โดยเฉพาะในช่วงวัยรุ่นเนี่ยอาจจะต้องการเพิ่มขึ้นถึง 1,000 มิลลิกรัมต่อวัน
อืม
แล้วก็พอเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวจนถึงอายุ 50 เนี่ยนะครับก็ต้องการ 800 ใช่ไหมครับแต่หลังจากอายุ
ครับ
50 ขึ้นไปเนี่ยทั้งผู้หญิงผู้ชายเนี่ย ควรจะได้รับแคลเซียมเนี่ยวันละ 1,000 มิลลิกรัมขึ้นไป
ครับ
เพื่อว่าจะต้องยับยั้งการสลายของกระดูกเนี่ยให้มัน ยังคง ไม่มากเกินไปแล้วก็มีตัวเติมให้มากพอที่จะทำให้กระดูกยังแข็งแรงไม่อย่างนั้นก็จะเกิดภาวะโรคกระดูกพรุน
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งมันมีข้อมูลว่า ในเด็กเนี่ย นะครับ รวมทั้งในผู้ใหญ่คนไทยเนี่ยนะครับทานแคลเซียมไม่พอนะครับ
ครับ อืม
สมมุติว่าเราต้องแนะนำให้เด็กเนี่ย รับประทานแคลเซียมวันละ800
ครับ
นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเด็กรับประทานได้ประมาณสัก300กว่ามิลลิกรัมต่อวันเอง รวมทั้งผู้ใหญ่ด้วยก็เหมือนกัน
อืม ครับ
นะนั่นหมายความว่าเรามีความเสี่ยง
เพราะว่ากินไม่ถึงอา
กินไม่ถึงครับ
ครับครับ
ครับนั่นคือเหตุผลว่าบางครั้งเนี่ย ถ้าหากว่าเราปรับปรุงเรื่องการรับประทาน แคลเซียมทั่วไปไม่เพียงพอเนี่ยก็อาจจะต้องเสริมแคลเซียม
ครับ ครับ
ในบางคนที่มีความจำเป็นนะครับ
อา แสดงว่าอาหารปกติในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยที่เราบอกว่ากินอาหารชนิดนี้ได้แคลเซียมกินอาหารชนิดนั้นได้แคลเซียมในชีวิตจริงกินไม่ถึงคือปริมาณไม่มากพอ
ครับคือเราอาจจะเลือก ปริมาณสารที่มีสารอาหารที่มีแคลเซียมแล้วก็รับประทานไม่มากพอครับ
ยกตัวอย่างพวกเขาบอกกินปลาเล็กปลาน้อยปลาตัวเล็กๆ
ครับ นมปลาเล็กปลาน้อยใช่ครับ
นม งา ใช่ไหมครับ
ใช่ครับพวกที่มีแคลเซียมสูงมีครับ
ปลาร้านี่ก็มีแคลเซียมเหมือนกันเปล่าคุณหมอครับแต่มันต้องเอามาซดเลยใช่ไหม
เราก็ต้องกินในปริมาณที่มากพอสมควร
ครับ
นะครับ
เพราะฉะนั้นในชีวิตของเด็กเนี่ยท่านผู้ชมนึกภาพตามว่าเด็กก็จะเติมแคลเซียมจากนม
ครับ
ใช่ไหมครับแต่พอเด็กโตขึ้นมาเด็กบางคนก็ขี้เกียจกินนม ไอ้ภาวะของการขี้เกียจกินนมเนี่ยก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้การได้รับแคลเซียมเนี่ยมันลดลง
ครับ ใช่เพราะมันมีเครื่องดื่มอื่นๆที่มา ทำให้เด็กเช่นพวกชาไข่มุกอะไรทั้งหลายประมาณนี้นะครับเป็นเครื่องดื่มพวกกาแฟพวกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็มีน้ำตาล
อ่า ฮะ ครับ
มีแคลอรี่เยอะแต่ว่าแคลเซียมกลับไม่ได้มากอย่างที่เราคิดครับ
ครับ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมคงจะทราบแล้วว่าวัยไหนควรได้รับแคลเซียมประมาณไหนนะครับแต่ทุกวัยต้องเติมแคลเซียมหมดและเราก็ค้นพบปัญหาแล้วว่าการกินอาหารในชีวิตประจำวันของเราแม้ว่าอาหารที่รับประทานนั้นจะมีแคลเซียมเราก็ไม่สามารถที่จะรับประทานในปริมาณที่มากพอที่แคลเซียมจะเข้าร่าง
ครับ ตามคำแนะนำใช่ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
คือการจะเอาแคลเซียมเข้าร่างเนี่ยมันยังไม่มากพอกับอาหารที่เรากินในชีวิตจริงแม้กระทั่งอย่างตัวผมเองเนี่ยผมก็ยังกินนมไม่ทุกวันเลย
ครับ
ถูกไหมฮะแล้วก็ในขณะเดียวกันผมเองผมก็ยังมีอาหารบางอย่างที่เรากินได้ไม่ต่อเนื่องแต่คุณหมอกำลังจะบอกว่าแคลเซียมเนี่ยต้องรับทุกวัน
ทุกวันครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ปริมาณที่พูดเมื่อสักครู่นี้คือทุกวันนะฮะคือทุกวัน
ทุกวันใช่
ไม่ใช่ว่าต่อเดือนนะต่อวันนะครับทีนี้เมื่อเราทราบกันแล้วเนี่ยแคลเซียมในปัจจุบันก็ยังมีอีกหลายประเภทใช่ไหมครับคุณหมอเห็นหลักการที่พวกเราจะทราบกันว่าแคลเซียมเนี่ยไม่ได้มาจาก
ครับ ครับ
ชนิดเดียวคุณหมอพอจะอธิบายให้ฟังได้ไหมครับว่าปัจจุบันแคลเซียมเนี่ยมีกี่ประเภทและแต่ละประเภทเนี่ยมันมีความแตกต่างหรือมีข้อดียังไงบ้าง
ครับ ครับ ก็อาจจะแบ่งเป็น2กลุ่มง่ายๆก็คือกลุ่มของแคลเซียมที่ไม่ละลายน้ำนะครับ
ครับ ครับ
ก็เป็นแคลเซียมคาร์บอเนตก็คือหินปูนทั้งหลายที่เราเข้าใจกันเนี่ยนะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นแคลเซียมที่ถูกผลิตขึ้นมาทางอุตสาหกรรม
อ่า ครับ
ก็ไปจับกับพวกกรดอินทรีย์นะครับไปจับกับกรดแลคติกก็เป็นแคลเซียมแลคเตต
ครับ
นะไปจับกับ กลูโคนิกกรดกลูโคนิกนะครับก็กลายเป็นแคลเซียมกลูโคเนตอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มแคลเซียมที่ละลายน้ำได้
ครับ ครับ ครับ
นะฮะ ข้อดีก็คือว่าแคลเซียมละลายน้ำได้นี่จะละลายน้ำได้ดีกว่า
ครับ
แต่ว่าแคลเซียมที่ไม่ละลายน้ำเนี่ยก็จะไปละลายในกรด
ครับ
ซึ่งถ้าหากว่าคนนั้นนะมี สามารถสร้างกรดได้ตามปกตินะแล้วไปทานตอนพร้อมอาหารซึ่งมีกรดออกมาเยอะเนี่ยนะครับ
ครับ อืมครับ
ก็การละลายก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับเพราะว่า
ครับ
คือในความเป็นกรดเนี่ยแคลเซียมคาร์บอเนตก็ละลายน้ำได้ก็ละลายในกรดได้แคลเซียมกลูโคเนตแคลเซียมแลคเตตแคลเซียมซิเตรตต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็ละลายในกรดได้แต่ละลายในน้ำได้ด้วยแต่เผอิญในกระเพาะเราเนี่ยมันมีความเป็นกรดอยู่แล้วครับก็เลยไม่ค่อยมีความแตกต่างมากนัก
ครับ ครับ อ่า ครับ
ในเรื่องของการละลายแล้วก็การดูดซึมนะครับ
และ ครับ และที่เขามารับประทานกันเนี่ยที่เป็นเม็ดๆเนี่ยมันคือแคลเซียมแบบละลายน้ำได้หรือละลายน้ำไม่ได้คุณหมอ
ถ้าเป็นเม็ดฟู่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบที่ละลายน้ำได้
ครับ
ครับแต่ถ้าเป็นแบบที่เป็น
และ
ต่อเป็นเม็ดหรือว่าเป็นแคปซูลเนี่ยนะครับก็จะเป็นแคลเซียมที่ไม่ละลายน้ำเพราะว่าถ้าหากว่าเป็นแคลเซียมที่ละลายน้ำได้เนี่ย
ครับ
เปอร์เซ็นต์ของแคลเซียม มันจะน้อยครับเช่นกลูโคเนตเนี่ยนะ100
อ๋อ
กรัมเนี่ยมีแคลเซียมอยู่แค่9 กรัมเอง
ครับครับ
ในขณะที่แคลเซียมคาร์บอเนต100 กรัมเนี่ยมีแคลเซียมอยู่ถึง40 กรัม
อ่าเพราะ
เพราะฉะนั้นถ้าเรามาต่อเป็นเม็ดเนี่ยถ้าเอาแคลเซียมกลูโคเนตมาต่อเป็นเม็ดนะครับมันจะเม็ดใหญ่มาก
ครับ อืม
4 เท่าของแคลเซียมคาร์บอเนตซึ่งมันกลืนไม่ได้ครับ
ครับ ครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยนิยมที่รับประทานเข้าไปเป็นเม็ดแบบไม่ต้องไปหยอดน้ำเนี่ยมันก็คือแคลเซียมที่
คาร์บอเนต
คาร์บอเนต
ไม่ละลายน้ำแต่ละลายในกรด
ไม่ละลายน้ำแต่ละลายในกรดซึ่งร่างกายของเราเนี่ยมีกรดอยู่แล้ว
ใช่ ก็ถึงแนะนำว่าถ้าเป็นแคลเซียมที่ ละลายในกรดนะครับก็คือแคลเซียมคาร์บอเนตเนี่ยก็ควรจะต้องรับประทานพร้อมอาหารหรือหลังอาหารไม่เกินครึ่งชั่วโมง
ครับ อ่า ครับครับ
ซึ่งขณะนั้นเนี่ยร่างกายเอาผลิตน้ำย่อยเต็มที่เพื่อมาย่อยอาหารใช่ไหมครับเราก็จะ
ครับ
นำเอากรดในกระเพาะนั้นไป ละลาย แคลเซียมคาร์บอเนตนั้น
ครับ
นะครับแล้วการดูดซึมก็เป็นกระบวนการที่ตามมา
ครับเพราะฉะนั้นถ้าฟังแบบนี้ผมก็มีความรู้สึกว่ามันได้โดสที่มัน
ครับ
มากกว่า
ครับ
ถ้ากินแบบ
ทานง่ายกว่าแต่อาจจะมีปัญหานิดนึงว่าบางคนอาจจะพอแคลเซียมคาร์บอเนตพอมันละลายในกรดเนี่ยมันก็จะเกิดคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นก็อาจจะท้องอืดก่อนแต่ถ้าท้องไม่อืด
ทานง่ายกว่า ครับ ครับ
ก็ ทานแคลเซียมคาร์บอเนตได้เลย
แต่บางคนเขาก็เห็นมีสูตรแบบผสมวิตามินดีด้วยใช่ไหมคุณหมอ
ครับอันนั้นก็คือเป็นส่วนเสริมเพิ่มการดูดซึม
ฮะ อ๋อเพราะว่าการที่
แต่ว่าไม่ได้เพิ่มการละลายนะครับมันละลายได้เท่าเดิม
แคลเซียมไปผสมกับวิตามินดีก็จะทำให้ร่างกายดูดซึมได้ดีขึ้น
ดูดซึมได้ดีขึ้น
เอาแหละผมเมื่อกี้ฟังคุณหมอบอกว่าแคลเซียมละลายน้ำได้กับแคลเซียมที่ไม่ละลายน้ำแต่ที่มีคนบอกว่าเอ้ยไอ้สาหร่ายทะเลสีแดงเนี่ย
ครับ
ก็เป็นอีกแหล่งแคลเซียมหนึ่งเหมือนกันผมก็เลยอยากให้คุณหมอช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยว่าสาหร่ายมันมีแคลเซียมได้ไงอะไรอย่างเงี้ยคุณหมอ
ครับ ครับ คือ ในน้ำทะเลเนี่ยมันมีแร่ธาตุเยอะแยะมากมายนะครับ
ครับ
ประมาณ70กว่าชนิด
ครับ
สาหร่ายเนี่ยพอมันเติบโตอยู่ในทะเลเนี่ยมันก็ดูดซับเอาน้ำทะเลเข้าไปแล้วพวกที่เป็นแร่ธาตุต่างๆเนี่ยก็ไปตกตะกอนอยู่ในผนังเซลล์ของพืชพวกนี้
ครับ ครับ
ฉะนั้นการตกตะกอนเนี่ย มันก็จะตกตะกอนแบบตามโครงสร้างของเซลล์
ครับ
นะทำให้โครงสร้างนี้เนี่ยเมื่อสัมผัสกับ
ผิวอ่า
น้ำหรือน้ำย่อยเพียงเล็กน้อยเนี่ยมันก็จะกระจายตัวได้ดีกว่าแคลเซียมคาร์บอเนตทั่วไปเนี่ยถึง10เท่า
อ่า
เพราะฉะนั้นความเป็นกรดเนี่ยต่ำกว่าการที่จะละลายแคลเซียมคาร์บอเนตเนี่ยนะครับคือ10เท่าคือหมายความว่าความเป็นกรดเพียงนิดเดียวเท่านั้นเองก็ละลายได้แล้ว
ครับ อืมแตกตัวได้ง่าย
มันก็ไม่มีปัญหาเรื่องว่าคุณจะทานก่อนอาหารคุณจะทานหลังอาหาร
ครับ
แล้วที่สำคัญก็คือว่า ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าการที่จะทำให้กระดูกแข็งแรงเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่ต้องอาศัยแคลเซียมอย่างเดียวนะครับมันต้องมีอย่างอื่นเหมือนกับเหล็กเนี่ย
ครับ อืม
เหล็กบริสุทธิ์เนี่ย มีความอ่อน
ครับ
แล้วก็ไม่แข็งแรง
ครับ
แต่พอเป็นเหล็กที่เติมคาร์บอน เติม แมงกานีสเติมซิลิคอนหรือเติมแร่ธาตุอื่นๆเข้าไปเพียงเล็กน้อยเนี่ย
ครับ
นะเหล็กนั้นก็จะกลายเป็นเหล็กกล้าที่มีความแข็งความเหนียวความทนทานมากกว่าเดิมหลายเท่า
ครับ ครับ
เช่นเดียวกันครับกระดูกของคนเราเนี่ยถ้าหากว่า มีแคลเซียมอย่างเดียวเนี่ยก็สร้างเสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูกได้ไม่เต็มที่
อืม
จำเป็นจะต้องมีแร่ธาตุอื่นๆซึ่งสาหร่ายตัวนี้เนี่ยมันก็คือตัวรวบรวมแร่ธาตุอื่นๆจากทะเลเนี่ย
ครับ แล้วก็มีแคลเซียมด้วย
แล้วมีแคลเซียมเป็นพระเอก
อ่า
แล้วก็มีพระรองเนี่ยซึ่งจะเห็นได้ว่าถ้าไม่มีพระรองเนี่ยพระเอกก็ไม่รอดนะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยพระเอกต้องเดินหน้าแล้วมีพระรองเนี่ยเข้าไปเสริม
อ่า ครับ
ฉะนั้นผลลัพธ์ก็คือว่างานวิจัยเรื่องการเสริม แคลเซียมจากสาหร่ายสีแดงเนี่ยรวมถึงแร่ธาตุจากสาหร่ายทะเลสีแดงเนี่ยผลลัพธ์ก็คือว่าเพิ่มความแข็งแรงของกระดูกเนี่ยได้ดีกว่าการเสริมแคลเซียมคาร์บอเนตทั่วๆไปอย่างชัดเจน
เพียงอย่างเดียวอ่า ครับ
นะครับนั่นหมายความว่าถ้าเราเสริมแล้วเนี่ยเราหวังอะไร หวังว่าเสริมแคลเซียมแล้วแต่จริงๆแล้วเราหวังให้กระดูกแข็งแรงขึ้น
อืม ครับ
นะดังนั้นเนี่ยการเสริม แคลเซียมที่มีแร่ธาตุอื่นๆประกอบเนี่ยจึงเป็นคำตอบสำคัญว่า ทำให้กระดูกแข็งแรงขึ้นจริง
ครับเพราะฉะนั้นการได้รับ
ครับ
สารอาหารจากสาหร่ายทะเลสีแดงเนี่ย
ครับ
จึงไม่ได้รับแค่แคลเซียมแต่ได้รับแร่ธาตุอื่นด้วย
ใช่ ครับ
เหมือนเราไม่ได้พระเอกคนเดียวอะเรามีพระเอกด้วยแล้วก็มีพระรองมาด้วย
ครับ
คือมันทำให้เรามีกองทัพในการที่มาช่วยเสริมสร้างมวลกระดูกแล้วก็ดูแลร่างกายในส่วนอื่นๆด้วยประมาณอย่างนั้นใช่ไหมคุณหมอ
ใช่ครับกระดูกแข็งแรงกว่า
ครับ
แล้วก็ ป้องกัน โรคภาวะกระดูกพรุนได้ดีกว่าใช่ไหมครับแล้ว
ครับ
ยังมีคุณสมบัติต่างๆจากการที่มี แร่ธาตุจำนวนมากเนี่ยก็คือการต้านอักเสบ
ครับ ครับ
ชะลอการเสื่อมของ ข้อนะครับ ช่วยลดอาการปวดของคนไข้ที่เป็นข้อเสื่อม
ครับ
เพิ่มระยะการเดินนะครับก็ลดความทรมานได้เยอะนะครับ
โดยรวมเนี่ยกระดูกก็แข็งแรงด้วยลดการอักเสบด้วย
ลดการอักเสบด้วย
ลดความเสื่อมต่างๆของเซลล์ด้วยไหมครับคุณหมอถ้าอย่างนี้มันจะทำ
ใช่ครับ มีหนำซ้ำยังป้องกันมะเร็งได้อีกด้วยนะครับมะเร็งลำไส้ใหญ่มะเร็งตับ
ป้องกันมะเร็งได้ด้วย ครับ
ก็สามารถที่จะลดอุบัติการหรือลดความเสี่ยงของโรคพวกนี้ได้
ครับทีนี้เท่ากับว่าโดยรวมพอมันเซลล์มันไม่อักเสบเนี่ยมันเหมือนกับจะทำให้ช่วยในเรื่องการชะลอวัยไหมคุณหมอ
ครับ ชะลออยู่แล้วครับ
ครับ
นี่ก็คือคำตอบว่าทำไมเราถึงแนะนำในคนไข้ที่เป็นพวกโรคข้อเสื่อมต่างๆโรคเกี่ยวกับการเสื่อมทั้งหลายเนี่ยอะไรก็ตามที่ลดการอักเสบได้เนี่ยก็จะเป็นการชะลอความเสื่อมไปในตัวครับ
ครับ ครับเพราะฉะนั้น ถามว่าแร่ธาตุเนี่ยจริงๆมีหลายชนิด
ครับ
แต่แร่ธาตุในทะเลเนี่ยมีเยอะแล้วก็แร่ธาตุที่มารวมตัวกันอยู่ในสาหร่ายสีแดงเนี่ยมันก็เป็นแร่ธาตุที่แหมน่ากินทั้งนั้นเลยถ้าว่าไปแล้วถูกไหมครับคุณหมอ
ครับ ครับนั่นคือธรรมชาติ
ฮะ
โลกมันเกิดมาแบบนี้
ครับ
ทุกอย่างมีชีวิตจากทะเลมา
ครับ
ดังนั้นเนี่ยทุกอย่างที่ละลายอยู่ทะเลเนี่ยนะแล้วสาหร่ายตัวนี้ที่ดูดซับเอาไว้เนี่ยมันก็จะเป็นคุณประโยชน์
ครับ
ที่เราเอามาใช้ได้ครับนั่นหมายความว่าเราไม่สามารถที่จะอาศัยแค่แร่ธาตุอย่างเดียวเพื่อทำให้กระดูกและฟันเราแข็งแรง
ครับ ครับ ครับ
เราจำเป็นจะต้องอาศัยแร่ธาตุอื่นๆซึ่งธรรมชาติเนี่ยนะสร้างมาให้ละ
ครับ
เพียงแต่ว่าตัวไปดูดซับมาเนี่ยมันก็คือเป็นสาหร่ายทะเลตัวนี้นะครับนั้นถ้าเราเลือกแร่ธาตุจากสาหร่ายนี้มาเนี่ย
อ่า ได้ครบว่างั้น
เราก็จะได้แร่ธาตุอื่นๆซึ่งธรรมชาติให้มาเนี่ยโดยครบถ้วนครับ
ครับ ครับเหมือนยิงกระสุนนัดเดียวแต่ได้นกเป็นฝูง
ครับ
อะไรในทำนองนั้นเพราะว่าแคลเซียมก็ได้ด้วยแร่ธาตุอื่นๆก็ได้ด้วย
ครับ ครับ
ซึ่งมาเป็นองค์ประกอบเหมือนกันนะฮะอย่างที่บอกนะยิงกระสุนนัดเดียวได้นกมาเป็นฝูงเลยสำหรับสาหร่ายทะเลสีแดงนะครับเอาละครับวันนี้ท่านก็คงได้รับทราบข้อมูลของแคลเซียมและว่ามีประโยชน์และมีความจำเป็นต่อร่างกายของเราอย่างไร
ครับ
และก็ได้เคล็ดลับเพิ่มนิดนึงด้วยว่านอกเหนือจากแคลเซียมแล้วก็ควรมีแร่ธาตุเป็นองค์ประกอบเสริมเพื่อจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีความแข็งแรงและก็มีความสมบูรณ์ที่สำคัญก็คือถ้าเราสามารถช่วยให้ตัวเราเองเนี่ยไม่ค่อยเกิดอาการอักเสบหรืออักเสบได้น้อยหรือต่อต้านอนุมูลอิสระได้ดีก็ทำให้เรา ไม่แก่ด้วย
ครับ
นะครับนี่ก็คือหลักการที่คุณหมอได้มาให้เอาไว้ในการดูแลตัวเองนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าเรายังคงมีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ชมกันอีกเช่นเคยวันนี้ผมและคุณหมอมั่นนะครับต้องลาทุกท่านไปก่อนแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ
ครับ